ไปพบอาจารย์
ไปพบกับอาจารย์และอาจารย์บอกมาเลย
อาจารย์ก็จะบอกว่า แกก็จะเข้าไปนิมิตของแกรู้ว่าพี่ไปกลั่นแกล้งไปทำอะไรกับใครอะไรที่ไหนยังไงบ้างพี่ก็ได้รายชื่อจากอาจารย์จำนวน6คน6คน1ใน6ก็คือลิง
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆเสียงรถดังมากครับวันนี้เป็นเทปพิเศษซึ่งผมบอกเลยวันนี้ผมอยู่เชียงใหม่ครับผมเป็นเทปพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีคน inbox มาหาผมนะครับและบอกเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของชาติปางก่อนแล้วก็เรื่องของกับการเกี่ยวกับการขออโหสิกรรมมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเลยแล้ววันนี้ผมก็ได้นัดพี่เขามาเพื่อจะมาพูดคุยว่าเฮ้ยมีความเป็นมาเป็นไปยังไงเพราะเขารู้แม้กระทั่งชื่อจริงผมที่อยู่ผมแล้วก็ชื่อเพื่อนๆผมว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับเรื่องของชาติที่แล้วน่าสนใจไหมทุกคน คือมันเป็นเรื่องที่แบบพูดแล้วขนลุกเลยนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันนะครับผมเรานัดเขาไว้แล้ววันนี้บอกได้เลยนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมกันทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีความเป็นมาเป็นไปยังไงเรื่องนี้จะพิศวงงงงวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผมจากที่ผมคุยมาก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าวันนี้จะพามาพบกับคนที่ทักมาใน inbox ของผมนะว่าเรื่องความเชื่อของเวรกรรมในชาติที่แล้วหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับตัวจริงๆดีกว่าสวัสดีครับพี่เอครับผม
ครับ
นี่คือพี่เอครับที่ inbox เข้ามาทำไมวันนั้นถึงคิดว่าจะ inbox เข้ามาพี่เอ
เรื่องมันเกิดเมื่อ3 ปีที่แล้วนะพี่เนี่ยชีวิตมันไม่ค่อยดีมีปัญหาหลายหลากหลายอย่างปัญหาทั้งส่วนตัวปัญหาทั้งเศรษฐกิจปัญหาทั้งสุขภาพบ้างอะไรเงี้ยนะธุรกิจด้วยก็เลยไปปรึกษาอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัยเนาะแกอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้รู้จักอาจารย์ไพศาลเนี่ยก็คือจากแฟนจากญาติก็ไม่เชื่อหรอกก็เลยไปลองดูที่เป็นยังไงได้รู้ว่าแกเนี่ยเป็นคนที่
ตอน ครับผม
มีนิมิตรู้อดีตของเราว่าเราชาติที่แล้วเป็นใครทำอะไรมามีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณกับใครอะไรที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนที่พี่เอทักผมมาผมก็แอบตกใจนะว่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมบอกกับพี่เอที่ผมเช้าวันรุ่งขึ้นผมโทรหาพี่เอเลยใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยพี่เอผมขอเอาพี่มาออกมาถ่ายเรนโบว์แก๊งนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่มันน่าตกใจเลยคือเขารู้จักชื่อจริงผมและรู้จักว่ามีเพื่อนของผมอยู่ในชื่อรายชื่อนั้นด้วยเป็นเพื่อนที่เรียนมัธยมด้วยกันซึ่งแบบมีความใกล้ชิดกันมาก
เออ อืมอืม อืม อืม
และคือเป็นคนเชียงใหม่และซึ่งไม่ได้อยู่เชียงใหม่กันเลย
อ่าฮะ
แล้วเขาไปหาที่อยู่ของผมมาแล้วผมก็โทรถามพี่เอพี่เอรู้จักที่อยู่ผมได้ไงรู้ชื่อใหม่ผมได้ไงเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อเนาะ
เหรอ
พี่เอรู้ใช่
อืม
นี่คือชื่อใหม่เลยนะเพราะปกติถ้าสมมติเป็นชื่อเก่าอ่ะมันก็จะมีอีก
อืมอืมอืม
2-3 ชื่ออ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ที่อยู่ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วพี่เอก็บอกเออพี่ได้ไปตามที่บ้านนู้นที่บ้านนี้แล้วผมถามพี่เอใช่ไหมว่า
อืม
พี่เอรู้ได้ไงว่าแบบบ้านผมอยู่ที่ไหนไปค้นมาหาทะเบียนราษฎร์หรือเปล่าพี่เอบอกยังไง
อืม อืม ก็ ไปพบอาจารย์
ไปพบกับอาจารย์และอาจารย์บอกมาเลย
อาจารย์ก็จะบอกว่า แกก็จะเข้าไปนิมิตของแกรู้ว่าพี่ไปกลั่นแกล้งไปทำอะไรกับใครอะไรที่ไหนยังไงบ้างพี่ก็ได้รายชื่อจากอาจารย์จำนวน6คน6คนหนึ่งใน6ก็คือลิงแกก็จะบอกว่าชื่อจริงชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่อะไรพี่ก็ตามหาไม่เจอไงเพราะว่าพี่หาที่เชียงใหม่ตามทะเบียน
อืม อ๋อ
บ้านเก่าใช่ไหม
พอดีย้ายไปอยู่กรุงเทพก็เลยหาไม่เจอใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาเลย
น่า แหละ แฟนหาใน Facebook แล้วเจอแล้วยังไงต่อวะเนี่ยแล้วคือเรื่องมันผ่านมาแล้วไงคิดว่าไงก็ไม่เจอแล้วตัดใจแล้วโกหกตัวเองตลอดว่าเกรงใจน้องว่าบอกอาจารย์ไปเลยว่าหาไม่เจอ
พี่เอปกติไม่ได้เป็นคนเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืม
ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าชีวิตมีปัญหาอะไรก็แค่ลองไปปรึกษาเล่นๆไม่รู้สึกว่าไม่เสียอะไรก็
ใช่ใช่
ไปดูก็ได้ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม
อืม
สุดท้ายอาจารย์บอกได้ตรงเลยใช่ไหมอาจารย์ไพศาลใช่ไหมว่าแบบเอ้ยต้องไปทำอย่างนั้นแล้วชีวิตก็ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนแรกก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ให้ไปทำบุญให้ไปพบอาจารย์บ่อยมากอะนะไปบอกเป็นเจ้ากรรมนายเวรใครก่อนเจ้าบุญนายคุณเป็นใคร
อืม ผมนี่คือในนามของอะไร
นายเวรอาจารย์เขาก็บอกว่าพี่อะไปกลั่นแกล้งลิงพี่ก็ไปทำบุญมาไปเรื่อยๆจนชีวิตก็จะเริ่มเหมือนกับมันเปิดพี่ว่า
แต่ก็มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยใช่ไหมพี่
มันดีขึ้นมันดีขึ้นอืม
คืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า <laughs> มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากๆเลยนะถ้าใครที่ดูอยู่นะครับจะบอกเฮ้ยงมงายอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ความเชื่อเลยเพราะว่ามันขึ้นตรงระหว่างพี่เอกับผมเพราะมันแบบอยู่ๆอ่ะ มันมีไม่กี่คนเลยนะที่แบบจะทักมาแล้วมีความใกล้เคียงแล้วก็รู้จักกับผมเพราะจริงๆหาผมมายากมากเลยการที่แบบแค่พี่เอจะขอให้ผมอโหสิใช่ไหมมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยมันคือการช่วยเหลือกันนะไม่รู้ว่าพี่เอทำอะไรในชาติที่แล้วซึ่งมันก็นานไปแล้วทุกคนแต่ถ้าในชาติเนี้ยแล้วพี่เอมาขอแค่คำว่าขออโหสิกรรมแล้วผมได้สามารถให้กับพี่เอไปมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็รู้สึกดีทั้งสองฝ่ายเราก็ได้กัลยาณมิตรเพิ่มเติมด้วยถูกไหมพี่แล้วก็ดีต่อกันแล้วซึ่ง
อโหสิกรรม ครับ ครับ
เรามีอะไรในอนาคตเราก็ได้ช่วยเหลือกันได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ
พี่ตัดสินใจอยู่นานนะกว่าจะส่งข้อความไปหาลิงพี่ก็พิมพ์ทั้งคืนเลยนะนั่งพิมพ์แล้วก็ลบพิมพ์แล้วก็ลบจะเอาไงดีว่าจะเข้าใจพี่ไหมว่าพี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าลิงจะอ่านลิงไม่อ่านลิงจะเชื่อไม่เชื่ออะไรก็ไม่รู้อะพี่ก็ส่งไปอย่างน้อยสิ่งที่มันคาใจพี่มาตลอด3
ครับ อ๋อ
ปีที่ผ่านมาพี่แค่บอกว่าให้ลิงอโหสิกรรมให้กับพี่เพราะว่าลิงเนี่ยคือเป็นนายเวรวัน นั้นที่ลิงโทรมาหาพี่เนี่ยและลิงพูดคำว่าอโหสิกรรมให้พี่เนี่ยรู้ไหมว่าพี่รู้สึกยังไงพี่นี่
ครับผม
บอกกับแฟนแล้วก็ดีใจมากเลยเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยได้
อืม
เปิดทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่พี่
อืม
อัดอั้นใจมาตลอด3 ปีเนาะพอเปิดทีนี้มันก็ผลบุญทั้งหลายมันวิ่งเข้ามา
ก็เลย
ถูกหวยเลยครับ
<laughs> ยินดีด้วยเลยแต่ผมก็ยังไม่ถูกผมเองยังไม่ถูกเลยก็ที่พี่ขอลูกอะไรเงี้ยพี่ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
อืมอืม ก็วางแผนกันมีลูกเนาะมันก็ไม่มีสักทีทำอะไรยังไงก็ไม่มีสักทีสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งวิทยาศาสตร์
ครับก็คือไปทำกิฟต์ใช่ไหมพี่
ไปทำอิกซี่คือผสมไข่กับ
อ๋อเอ็กซี่
ในตัวอ่อนเลย
อ๋อครับ
แล้วได้ลูกออกมาแล้ว
ครับ
ได้ลูกออกมาแล้วทีนี้จะแช่แข็งไว้
ครับ
จะ ไปฝังตัวอ่อนเพื่อที่จะให้เขาเจริญในตัวแม่เนาะพอรอความพร้อมรอไปรอมาเอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้สักทีก็ลองไปตรวจสรุปแล้วมีลูกอิจฉา
ใน
ออกมา
อ๋อ
คนหนึ่ง
ในมุมมองของ Rainbow Gang วันนี้ที่คุยกับพี่เอบุญก็อาจจะเป็นตัวน้องหรือเปล่าที่แบบมา
อืม
ให้พี่ได้แบบอบอุ้มมีความสุขอีกครั้งจากที่พี่บอกพี่ไม่มีความสุขเลยมีความทุกข์มาตลอดแต่พอได้รับแค่เพียงคำพูดว่า
อืมอืม
ขออโหสิกรรมให้นะยกอโหสิกรรมให้พี่นะอย่างเงี้ยแค่นั้นชีวิตมันก็ดีขึ้นที่ผมอโหสิกรรมให้เนี่ยมีข้อหนึ่งคือพี่เอเขาอยากขายที่ถูกไหมที่เป็นประมาณไหนพี่เอ
ที่อยู่ที่ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนื้อที่18ไร่3งาน96วา
เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ดูด้วยนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะ
ราคามิตรภาพมาก
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่เอไว้ให้ติดต่อนะครับสำหรับที่ถ้าใครสนใจหรือดูเรนโบว์แก๊งมาแล้วสนใจนะไปดูไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ของพี่เอสวยงามนะครับในอนาคตอะถ้าผมอยากจะไปเยี่ยมอาจารย์ไพศาลเดี๋ยวอาจจะมี EP พิเศษร่วมกับพี่เอแล้วก็พี่อ้อ
ได้ ได้ครับ
เพราะอาจารย์ไพศาลเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นอาจารย์ที่พี่อ้อแล้วก็พี่เอเป็นคนแบบเลื่อมใสจริงๆมันมีเรื่องตลกมากเลยที่พี่บอกว่าชาติที่แล้วผมชื่อเลยนะ
ในพวน
ในพวนผมชื่อในพวนแล้วพี่ชื่ออะไรนะ
อืม ในแค้ว
ในแค้ว
อืม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอมากๆเลยที่มาบอกเรื่องนะถ้าวันไหนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวหาอาจารย์ไปเยี่ยมหาพระอาจารย์ไพศาลกันเนาะ
ครับ น่ะ อืม
เดี๋ยวรบกวนพี่เอพูดชื่อรายการผมหน่อยแล้วกัน
เรนโบว์แก๊ง
เรนโบว์แก๊งนะครับผมวันนี้ก็ขอต้อนรับพี่เอแล้วก็ขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้แบบแชร์ประสบการณ์ของพี่เอนะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เรนโบว์แก๊งด้วยนะครับสาระดีๆเยอะแยะไปหมด
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่เอขอบคุณครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ครับ คลิปส่งมาให้ไลน์
นี่ อันนี้คือชื่อผมนะครับคือเป็นรูปที่เก่ามากๆเก่ามากๆเลยนะครับวันนี้ก็ไปบ้านเก่าผมมาด้วยเนาะ ไม่ได้อยู่เลยนะครับผมแล้วก็รูป
นี่ไปไหนมาไหน
นี่ญี่ปุ่นตอนนี้ไปญี่ปุ่น